เอาเอานี่มาใส่ก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ กับครูยามอีกเช่นเคยเคย ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูยามทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในชั่วโมงออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอทำกันได้ไหมเอ่ย พอที่จะเข้าใจกันบ้างไหมนะคะสำหรับสองคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็ หวังว่าคงจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจนะคะ เราก็สามารถกลับไปทบทวนความรู้เดิมกันได้นะคะ ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายนะคะ ในงานทัศนศิลป์นั่นเองค่ะ ก็สำหรับที่ทุกคนต้องเรียนเรื่องนี้นะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมักจะเจอปัญหาค่ะ ปัญหาค่ะสำหรับการ ประกอบ งานประกอบชิ้นงานทัศนศิลป์นะคะ การสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นะคะ ทุกคนจะเจอปัญหาในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้สี การใช้เส้น การทำเอกภาพดุลยภาพนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ การจัดองค์ประกอบภาพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแอมก็เลยจะมาแนะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบของภาพในงานทัศนศิลป์ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หัวข้อในการจัดองค์ประกอบภาพนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ ปัญหาในการใช้ สีค่ะ หัวข้อที่สองปัญหาในการใช้เส้น หัวข้อที่สามนะคะ ปัญหาในเรื่องของจุดเด่นเอกภาพนะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือปัญหาในเรื่องของความสมดุลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเรียนก็สำหรับปัญหาในการใช้สีนะคะ ทุกคนเนี่ยมักจะมีปัญหาในการใช้สี มากๆเลยนะคะ ก็คือเท่าที่ครูแอมสังเกตดูเนี่ย เด็กๆทุกคนมีปัญหาในการใช้สีหมดเลย ก็เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาถ้าเราสร้างภาพขึ้นมาภาพหนึ่งสมมุติว่าเราสร้างภาพ อาวาดภาพธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพธรรมชาติที่มีความ สมดุลในการใช้สีมีเอกภาพในการใช้สีแล้ว เดี๋ยวครูแอมจะให้ดูภาพที่ที่ไม่มีความสมดุลในการใช้สีเป็นธรรมชาติที่ไม่มีความสมดุลในการใช้สีเหมือนภาพนี้ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมคะว่าสองภาพนี้นะคะ มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ในการใช้สีนะคะ นักเรียนเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะใช้สีใช่ไหมคะครูยำเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเราจะใช้สีโทนร้อน หรือเราจะใช้สีโทนเย็น ให้นักเรียนใช้สีโทนร้อน แปดสิบ ยี่สิบ ถ้าเราใช้โทนร้อนเราใช้โทนร้อน แปดสิบ แล้วเราก็ใช้โทนเย็นเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเราจะใช้สีโทนเย็น เราก็จะต้องใช้โทนเย็น แปดสิบ โทนร้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้เกิดเป็นภาพสมดุลแบบนี้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนทำภาพขึ้นมา โดยที่ไม่มีความสมดุลเลย ครึ่งต่อครึ่ง โอเค มันอาจจะสวย แต่ว่าถามว่า อ่ะ เหมือนภาพนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นให้เลยภาพนี้ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะภาพนี้ อ่า ใช่แล้ว นักเรียนดูว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะดูได้ว่าเอกภาพจริงๆของภาพมันคือตรงไหนใช่ไหมคะ เพราะว่าสีเนี่ยมันกลืนกันหมดเลย สีมันใกล้เคียงกันหมดเลย มันก็เลยทำให้ภาพดูไม่มีความน่าสนใจ ดังนั้นในหลักของการใช้สีนะคะ นักเรียนต้องมีมีการใช้สีตรงข้ามอย่างถูกวิธีนะคะ มีการใช้สีโทนร้อนโทนเย็นอย่างถูกวิธีด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนเจาะลึกไปในเรื่องของการใช้สีอีกหน่อยนึงนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้นะคะ นักเรียน
Wow!
ต่อมานะคะ เป็นปัญหาในการใช้เส้น เส้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้นตรงเส้นโค้งเส้นปะเส้นเฉียงเส้น วงกลมวงรีเส้นขดก้นหอยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่มันอยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยจะใช้เส้นอย่างถูกวิธีและถูกกับผลงานของตัวเองหรือไม่ ก็คือปัญหาเนี่ยจะพบกันบ่อยมากนะคะ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจในการวาดภาพขึ้นมาเลยทันทีทันใด บางคนใช้ปากกาในการวาดภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดค่ะ แน่นอน เพราะมันไม่สามารถที่จะลบได้ ไม่มีใครเขาสามารถใช้ปากกาวาดภาพได้ถ้าเขาไม่ เซียนพอ ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าวาดเล่นเนี่ยวาดได้แล้วแต่เลย ใครจะวาดรูปอะไรก็วาดไป แต่ในเมื่อเรามาเรียนทัศนศิลป์เรามาเรียนศิลปะ เราก็ต้องมี อะไรคะ ดินสอ มียางลบ มีไม้บรรทัดให้เรียบร้อย ดังนั้นนะคะ เราถึงจะ มี อะไรคะ อ่า มีการใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่ถูกกับชิ้นงานนะคะ ก็คือบางคนในการวาดภาพเนี่ย ในการร่างภาพทุกคนจะใช้เส้นเบาใช่ไหมคะ แต่บางคนใช้เส้นหนักไปเลยทีเดียวเลย พอระบายสีขึ้นมาเส้นมันก็โผล่ พอเวลาลบเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมใช่ไหมคะ ดังนั้นในการร่างภาพทุกคนต้องใช้แบบไหนคะ ใช้ดินสอร่างแบบเบาๆ ไม่ควรจะลงน้ำหนักเยอะเพื่อที่จะให้กระดาษมันเป็นรอยหรือเป็นร่องเข้าไปนะคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้ดินสอร่างเบาๆก่อนนะคะ ถ้าเราพอใจแล้ว เราถึงจะ ใช้ปากกาดำปากกาหมึกซึมในการตัดเส้น หรือเราถึงจะใช้เส้นที่มันเข้มมากกว่าเดิมนะคะ ก็คือเราก็จะร่างแบบเบาๆก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราถึงจะมาร่างเข้มค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปัญหาในการสร้างจุดเด่นของภาพแน่นอนค่ะ ว่าในการสร้างจุดเด่นของภาพทุกคนจะต้องใช้ทั้งสี เส้น รูปร่าง รูปทรง ลักษณะพื้นผิวอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะมากมาย มีทั้งเอกภาพดุลยภาพ ในการสร้างองค์ประกอบศิลป์เพื่อให้มีจุดเด่นของภาพขึ้นมานะคะ ดังนั้นมันเป็นส่วนที่สำคัญมากในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ผลงานศิลปะของนักเรียนทุกคนจะต้องมีจุดเด่น จุดเด่น
Okay.
จุดเด่น เดี๋ยวครูยังจะขึ้นภาพที่มีจุดเด่นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างของภาพที่เป็นจุดเด่นที่มันมีจุดเด่นแล้ว นักเรียนลองสังเกตดูซิว่า ภาพที่เขามีจุดเด่นแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถดูได้ไหมเอ่ยว่า ภาพนี้มีจุดเด่นตรงไหน ภาพนี้แล้วก็มีจุดเด่นตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละภาพกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราไปดูภาพที่มีจุดเด่นกันแล้ว เดี๋ยวครูยมจะพาไปดูภาพที่ไม่มีจุดเด่น หาจุดเด่นไม่ได้ เดี๋ยวนักเรียนลองดูซิว่าใครวาดภาพที่หาจุดเด่นไม่ได้แบบนี้บ้างนะคะ ก็คือ ซึ่งถ้าเราระบายสีสวยงามขนาดไหน เราจะตัดเส้นสวยงามขนาดไหน แต่ภาพเราหาจุดเด่นหาเอกภาพของภาพไม่ได้ หาดุลยภาพหาความสมบูรณ์ของภาพไม่ได้ ภาพเราไม่มีองค์ประกอบศิลป์ เราก็จะ ไม่สามารถที่จะเป็นภาพศิลปะที่สมบูรณ์ได้นะคะ ก็คือมันจะมีส่วนน้อยที่เราไม่จำเป็นต้องมีจุดเด่นของภาพ นั่น เรายังไม่ต้อง คำนึงถึงตรงนั้น เพราะว่าเราเรียนตอนนี้นะคะ เราก็ควรที่จะมีจุดเด่นของภาพ อันนี้คือเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะคะ ในการจัดองค์ประกอบศิลป์นั่นเองนะ และปัญหาสุดท้ายที่เราเจอกันบ่อยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ที่เราเจอกันบ่อยๆตอนนี้นะคะ ในเรื่องของการจัดความสมดุลนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนมักจะ จัดความสมดุลได้ไม่ถูกต้อง บางคนนะคะ วาดภาพ หมีตัวใหญ่เลย เต็มกระดาษจนล้นกระดาษเข้าไปอีกค่ะ ขอบกระดาษไม่มีเลยในการวาดภาพที่ถูกต้องนะคะ เราควรคำนึงถึงขอบกระดาษให้ชัดเจน แบบนี้ แบบนี้นะคะ พอเราเห็นขอบกระดาษที่ชัดเจนแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องคำนึงถึงว่าลักษณะตัว ด้านบน ด้าน ด้านล่าง ด้านข้าง ต้องมีความสมดุลกัน ทุกด้านจะต้องมีความสมดุลกันในรอบๆด้านเลย ไม่ใช่ว่าเราไปเอาไว้ตรงไหน มุมไหนมุมหนึ่ง แต่กระดาษเราเหลือเต็มไปหมด แบบนั้นก็ไม่ถูกต้อง ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ มีความสมดุล แบบนี้ และภาพที่ไม่มีความสมดุล แบบนี้ แค่นี้ก็พอจะเห็นออกแล้วใช่ไหมคะว่าภาพไหนน่าสนใจมากกว่ากัน แล้วก็นักเรียนควรจะทำแบบไหนกันนะคะก็ลองไปทบทวนนะคะ ลองไปคิดดูแล้วกันนะคะ และเดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราก็จะมาลองทำภาพ การจัดองค์ประกอบของภาพกันดู ในเรื่องของการใช้สี การใช้เส้นนะคะ จุดเด่นแล้วก็ความสมดุล เราจะมารวมกันประกอบเป็นภาพภาพเดียวนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ มี ปัญหา อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไหมเอ่ยที่นอกเหนือจากปัญหาเหล่านี้นะคะ ที่เราคุยกันมาเมื่อเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ที่เราได้ดูตัวอย่างกันมาเมื่อกี้นะคะ มีใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่านี้ไหม สามารถ บอกกันได้นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะคะ ใน เพจตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเพจของครูแยมเองนะคะ ยินดีรับฟังปัญหาในด้านของศิลปะนะคะ ของทุกๆคนเลยค่ะ พิมพ์มาคุยกันได้นะคะ หรือถ้าใครที่ เรียนไม่ทันนะคะ ก็สามารถย้อนกลับคลิปไปดูได้นะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะว่า ความหมาย ลักษณะมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยเราควรแก้จากตรงไหนนะคะ ซึ่งศิลปะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ทุกคน ดังนั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อยู่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่สุขภาพร่างกายเราจะได้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้วเราก็มาเจอกัน ใหม่นะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนออนไลน์ หรือว่าเราจะเจอกันตัวต่อตัวนะคะ ก็ยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ